สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็สบายกันดีนะ หวานหวังว่าทุกท่านคงจะสบายกันดีทุกท่านเลยนะคะ episode นี้ค่ะ หวานก็เจอมาอีกแล้ว เรื่องนี้น่าสนใจนะคะ ก็ในประวัติศาสตร์จีนเนี่ย ก็จะมีจักรพรรดิหรือที่เรามักจะเรียกกันว่าฮ่องเต้นะคะ ทั้งหมดก็ สี่ร้อยยี่สิบสอง พระองค์กันเลยทีเดียวค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสอง พระองค์นะคะ ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จีน แต่ว่ามีเพียงแค่ฮ่องเต้ สาม คนเท่านั้นค่ะ ที่ ที่มีผู้หญิงเพียงคนเดียวนะคะ คือแต่งงานกับผู้หญิงเพียงคนเดียว แล้วก็ไม่ ไม่ยอมมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นเลย จนกระทั่งเสียชีวิตไปเลยนะคะ โอ้โห สามคนนี้นะคะ จะเป็นใครเอ่ย เดี๋ยวหวานมีเรื่องราวนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งอ้างอิงนะคะ อ้างอิงก็คือมาจากฟอรัมประวัติศาสตร์บนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละของประเทศจีนนะคะ โดยที่ เอ่อ เขาคนที่เข้ามาพูดคุยกันในฟอรัมนะคะ เขาบอกว่าเขาพูดคุยกันตาม ตามหนังสือชีวประวัติที่สมบูรณ์ของจักรพรรดิจีนนะคะ ของท่านผู้แต่งชื่อว่าซานกง แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือหยวนชู จุดจบของพงศาวดารทั่วไปนะคะ ของของนามปากกาของท่านนักเขียนนามปากกาว่าหยวนชูค่ะ ก็ S S U หยวนชูนะคะ <laughs> ความจงรักภักดีนะคะ แล้วก็ความรักเนี่ยก็เป็นคำพูดที่สวยงามนะคะ เอ่อ ตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัยมาแล้วล่ะ ก็บางคนนะคะ ถ้าอันนี้พูดถึงทั้ง ทั้งคนที่มีตำแหน่งเกิดมาแล้วก็เป็นแบบว่าสูงสูงเป็นกษัตริย์เลย แล้วก็เอ่อพวกเรานะคะ คนธรรมดาอย่างนี้ก็คือบางคนเนี่ยเกิดมาแล้ว ก็กว่าจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาไปแล้วครึ่งชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วบางคนพอพอถึงเวลาที่ต้องแต่งงานก็ไม่ได้แต่งกับคนที่ตัวเองรักนะคะ ก็ ก็คือบางทีก็สวรรค์ก็ไม่ได้จัดสร้างอะไรไว้ให้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ส่วนบางคนที่เคยสาบานนะคะ ว่าจะจริงใจ จะรักคนเดียวหรืออะไรอย่างนี้มันก็มีเยอะแยะไปค่ะที่มันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นตลอดทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเรื่องราวของความรักในช่วงแรกๆพวกเราก็จะเห็นว่ามีความทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทกันจนเป็นตำนานของโลกมาเลยก็มีค่ะที่มีจดบันทึกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่คนธรรมดาขึ้นไปจนถึงคนที่ที่มีตำแหน่งนิดหน่อยไปถึงตำแหน่งสูงขุนนางใหญ่ๆ แล้วก็ไปจนถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องผ่านเรื่องราวของความรักค่ะ แต่ episode นี้เราจะเน้นไปที่ฮ่องเต้นะคะ จักรพรรดิผู้ที่มียศ เอ่อฐาบรรณาศักดิ์สูงสุดแล้วในประเทศนะคะ ซึ่งประเทศจีนนะคะ บอกก่อนประเทศจีนค่ะ ประเทศจีน พอพวกเรานะคะพูดถึงหรือว่าได้ยินคำว่าฮาเลมหรือวังหลังของฮ่องเต้เนี่ยพวกเราไม่ได้คิดราคาระดับ หนึ่ง สอง สาม หรือ สิบ คนนะคะพวกเราคิดถึงระดับ สามพัน คนเพราะว่ามีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จริงๆว่ามีฮ่องเต้เนี่ยที่มีแบบว่าโอ้โหผู้หญิงถึง สามพัน คนเลยนะคะไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนเอาจริงๆค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะคือคนก็พยายามที่จะเรียกว่าประเคนและกันยกลูกสาวให้นะคะเพราะว่าก็ถือว่าได้มาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับจักรพรรดินี่ก็คือใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะคะแม้กระทั่งมีการจัดให้คัดเลือกนางสนมกันขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะมีแต่ลูกของเอ่อ เรียกว่าไม่ใช่เฉพาะคนรวยอ่ะต้องเป็นลูกของคนที่มีตำแหน่งนะคะเป็นขุนนางสูงๆแล้วก็มีมีเงินมีอำนาจด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความยัดเยียดที่จะให้ฮ่องเต้มีนะคะต้องได้คนจากตระกูลชั้นนะตระกูลชั้นนะอะไรเงี้ยมันก็ย่อมมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจาก สี่ร้อยยี่สิบสอง ฮ่องเต้เนี่ยค่ะของราชวงศ์จีนโบราณทั้งหมดเลยนะคะมีมาได้ยังไงเหลือมาได้ยังไงสามพระองค์คะที่มีแบบว่าผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะเรามารู้จักคนแรกกันเลยค่ะก็คือท่านหยวนฉินแล้วก็จักรพรรดินียู่เหวินนะคะยู่เหวินหรือว่าอี้เหวินค่ะก็จักรพรรดินะคะก็เป็นคือคนแรกคือจักรพรรดิองค์ที่สองของระบอบการปกครองของทางเว่ยชื่อว่าเว่ยนะคะเว่ยหยวนฉินซึ่งจักรพรรดินีค่ะยู่เหวินเนี่ยก็สร้างเรื่องราวความรักกันขึ้นมานะคะก็ตอนนั้นค่ะเว่ยตะวันตกก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะสงบสุขนะคะแล้วก็หยวนฉินก็เกิดคือเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ที่เป็นแบบนี้คือเกิดมาท่ามกลางความไม่สงบนั่นแหละค่ะในวันแรกของเดือนนะคะจันทรคติครั้งแรกในปีของรัชสมัยของจักรพรรดิต้าถงซึ่งอันนั้นตรงที่เป็นต้าถงนี้คือคริสตศักราชห้าร้อยสามสิบห้านะคะพ่อของหยวนฉินหยวน หยวนฉินนะคะคือชื่อว่าหยวนเป่าจูเนี่ยด้วยการสนับสนุนของอู่เหวินไทก็ได้จัดตั้งระบอบการปกครองของเว่ยตะวันตกขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นจักรพรรดิเลยค่ะผู้ก่อตั้งนะคะซึ่งต่อมารู้จักกันในนามของจักรพรรดิเหวินนั่นเองนี้จักรพรรดิเหวินนะคะก็ไม่ได้แบบพึ่งพาตัวเองในการจัดตั้งไอ้ระบอบการปกครองนี้หรอกนะคะซึ่ง คนที่ต้องให้เครดิตไปนะคะก็คือคนนี้เป็นคนสร้างค่ะอีเหวินไทนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะพอทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีความเป็นเพื่อนกันอย่างสูงเลยค่ะทั้งหยวนเป่าจูแล้วก็อีเหวินไทนะคะต่างคนต่างก็เหมือนจะรักใคร่กันก็ดื่มเหล้ากันไปทานอาหารอร่อยอร่อยกันไปค่ะแล้วก็ลูกชายนะคะของของหยวนเป่า จู้เนี่ยก็คือเก่งทั้งทางด้านการขี่ม้าแล้วก็ยิงธนูเลยนะคะ ก็นำเอาเหล้าอะค่ะมาให้กับอีเหวินไทด้วย แล้วนอกจากนี้ก็ยังนำเอาอาหารการกินมาให้กับท่านพ่อของเขาด้วยนะคะ ก็อีเหวินไทนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ย แต่เขาก็เริ่มพูดแล้วค่ะ คือจะยกลูกสาวให้นะคะ ก็บอกว่าฮ่องเต้องค์ชายเนี่ย โอ้โห ช่างเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์มากเลย แล้วก็จะต้องมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตรออยู่ ข้าน่ะมีเด็กหญิงตัวน้อยๆอยู่ใต้ใต้อานัตก็คืออยู่ในการดูแลของเขานะคะ อายุใกล้เคียงกับหยวนฉินนี่แหละ ข้าต้องการให้พวกเขาอ่ะได้แบบว่าได้ได้จับจองกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ หยวนเป่าจูเขาก็เลยกล่าวว่าพอเขาได้ยินที่อีเหวินไทพูดเขาก็บอกว่าเขาเป็นจักรพรรดิแต่เขาเป็นจักรพรรดิที่ต้องพึ่งพาอีเหวินไท ดังนั้นนะคะ เขาก็มีความยินดีค่ะ แล้วเขาก็เหลือบมองไปที่ลูกชายของเขานะคะ แล้วก็เป็นการรู้กันว่าเขายกลูกชายน่ะให้อีเหวินไทไปค่ะ <laughs> ก็คือให้อีเหวินไทเป็นผู้สั่งสอนลูกชาย ซึ่งก็คืออนาคตคือรัชทายาทที่จะได้สืบสานต่อบัลลังก์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็แต่งงานกับลูกสาวของอีเหวินไทค่ะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าบัลลังก์บัลลังก์ของตระกูลหยวนนะคะ มั่นคงแน่นอนค่ะ แต่เรื่องกันก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าทางหยวนฉินองค์ชายเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทางด้านลุงอี่เหวินไทเนี่ยจะจะยกคนไหนให้ค่ะ ซึ่งเขาอ่ะชอบคนที่เป็นน้องสาวนะคะ ชอบคนน้องไม่ได้ชอบคนพี่ เพราะฉะนั้นทาง รัชทายาทก็พยายามถามว่าเออคนไหนคนไหน แต่ท่านพ่อนะคะ ท่านพ่ออ่ะหยวนเป่าจูอ่ะที่ขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วก็บอกว่าก็เดี๋ยวท่านลุงอ่ะอีเหวินไทยกให้คนไหนอ่ะเจ้าอ่ะก็ต้องแต่งกับคนนั้นแหละนะคะ หยวนฉินค่ะองค์รัชทายาทนะคะก็ไปพูดกับท่านอีเหวินไทด้วยตัวเองเลยว่าขอแต่งงานกับอีเหวินอินอิงนะคะซึ่งเป็นน้องสาวซึ่งเป็นคนน้องนะคะลูกสาวคนรองนั่นเองค่ะแล้วท่านอีเหวินไทก็ตกลงนะคะมีความรอยยิ้มด้วยเออใครก็ได้ขอแค่เจ้ารักลูกสาวข้านะคะก็จริงๆแล้วดีมากเลยเพราะหลังจากนั้นคือ คือเว่ยตะวันตกอ่ะมันยังไม่สงบนะคะหลังจากที่ท่านฮ่องเต้ก็คือเอ่อเหวินเป่าจู้นะคะท่านหมดอำนาจไปคือหมดอำนาจในที่นี้คือสวรรคตไปนะคะแล้วก็ทางด้านลูกชายค่ะหยวนฉินขึ้นครองราชย์นะคะก็มีอีเหวินไทนี่แหละที่คอยสนับสนุนเพราะว่าเขานะคะคุมกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดของเว่ยตะวันตกอยู่ในมือค่ะก็เลยโชคดีไปนะคะทีนี้แม้ว่าหยวนฉินเนี่ยจะเป็นจักรพรรดิก็ตามแต่เขาก็ ได้ทำลายประเพณีเรื่องของศักดินานะคะ คือเขาก็ไม่แต่งงานกับสนมใดๆ แล้วก็ไม่แต่งตั้งสนมใดๆขึ้นมาเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ได้ทำการสาบานเลย สาบานนะคะว่าเขาเนี่ยจะรัก อี้เหวินอิ่นอิงเนี่ยไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็รักคนเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือสาบานว่าจะไม่รักผู้หญิงคนอื่นอีกเลย ก็คือคนที่สองไม่มี มีเจ้าคนเดียวนะคะ โอ้โห แต่จริงๆแล้วมีเรื่องราวนะคะ มีเรื่องราวในอดีตของท่านจักรพรรดิหยวนฉินนี่แหละ ก็คือท่านพ่อนะคะ ก็คืออดีตของจักรพรรดิไอ้เหวินเป่าจู้ที่เพิ่งจะสวรรคตไปนะคะ กับท่านแม่ของเขาก็คือจักรพรรดินีเหวิน ซึ่งมาจากตระกูลอี้ฝูค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ด้วยความที่ทางคือจะก่อตั้งแคว้นขึ้นมานะคะ ก่อตั้งแบบเว่ยตะวันตกขึ้นมานี่แหละ ก็ได้รับคำแนะนำจากอีเหวินไทว่าด้วยความที่เอ่อเหวินเป่าจู้เนี่ยไม่มี ไม่มีแบบกองกำลังหนุนเลย คือไม่มีพวกพ้องที่มีกำลังมาก เพราะฉะนั้นก็คือต้องแต่งกับผู้หญิงในตระกูลอื่นเพื่อเอามาขึ้นเป็น ขึ้นเป็นฮองเฮาคนใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้รักษาบัลลังก์ให้แข็งแกร่งค่ะ ดังนั้นก็เลยต้องมาปลดนะคะ ทางด้านเสด็จพ่อเนี่ยก็คืออดีตฮ่องเต้นะคะ หยวนเป่าจู้ก็เลยต้องปลดนะคะ ปลดเสด็จแม่ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันออกไปค่ะ ก็คือโอ้โหเศร้ามากนะคะ ตอนนั้นจักรพรรดินีอี้ฝูหยวนค่ะ อี้ฝูนะคะ ก็ ก็ถูกเรียกมาพร้อมกับลูกชาย ลูกชายก็คือหยวนฉินในตอนเด็กๆนะคะ แล้วท่านจักรพรรดิอดีตจักรพรรดิหยวนเป่าจู้ก็ ก็ทำพิธีแบบบอกว่าต้องปลดเจ้าออก ก็คือ เอ่อ เนี่ย พวกเราทุกคนแล้วก็เจ้าอ่ะไร้ความสามารถ แม้ว่าเจ้าจะโกรธอีเหวินไทแต่ว่าคราวนี้เพื่อเห็นแก่เว่ยตะวันตก ข้าตัวของข้าต้องไปแต่งงานกับองค์หญิงรู่หรัน แล้วก็ทำให้นางได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินี ก็โอ้โห แม้ว่า เป็นสิ่งที่เขาเสียใจมากนะคะ ที่เขาต้องแยกทางกับครอบครัว แล้วก็ด้วยความที่ท่านหยวนฉินนะคะ จักรพรรดิองค์ใหม่เนี่ย ซึ่งเป็นลูกชายได้เห็นถึงความโศกเศร้าของทั้งเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่เมื่อก่อน เขาก็เลยตั้งปณิธานว่าเขาจะมีผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดความเศร้าขึ้นมานะคะ คือมันเศร้าเพราะอะไร มันเศร้าเพราะว่าตอนนั้นน่ะถึงแม้ว่าเสด็จพ่อนะคะ จะปลดเสด็จแม่ออกจากจักรพรรดินีแล้ว แต่ว่าก็ยังคงดี มากๆอยู่กับจักรพรรดินีค่ะก็ทำให้จักรพรรดินีองค์ใหม่นะคะ องค์ใหม่ที่เห็นว่าแบบพระสวามีไปยังคงดีแล้วก็แสดงความรักทุกอย่างอยู่กับอดีตจักรพรรดินีอี้ฝูเนี่ยก็เลยโกรธก็เลยสั่งบอกว่าคือพูดกับฮ่องเต้นี่แหละพูดกับสามีว่าจักรพรรดินีอี้ฝูอดีตจักรพรรดินีอี้ฝูเนี่ยต้องย้ายออกจากพระราชวังไป ก็คือเพื่อจะได้วางใจอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งตอนนั้นก็หยวนเป่าจูซึ่งเป็นอดีตจักรพรรดิเนี่ยก็ไม่พอใจผู้หญิงที่ขี้หึงคนนี้สุดๆเลยค่ะแล้วก็ลูกชายก็เห็นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะไม่มีทางเดินไปทางเส้นทางนี้ที่จะให้ผู้หญิงที่เขารักถูกรังแกค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจนะคะก็ทำให้ฮ่องเต้หยวนฉินแห่งเว่ยตะวันตกมีผู้หญิงในชีวิตของเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นภรรยาค่ะ อ่ะหวานสรุปอีกทีนะคะก็คือท่าน หยวนฉินซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์ต่อมาเนี่ยรุ่นลูกนะคะก็เห็นว่าท่านแม่ของท่านถูกปลดออกจากตำแหน่งในฐานะจักรพรรดินีหลังจากนั้นก็ถูกขับไล่ออกไปด้วยแล้วหลังจากนั้นก็ถูกตามไปมอบความตายให้อีกนะคะเขาเห็นเรื่องนี้แล้วเขาเศร้าใจมากค่ะเพราะสภาพแวดล้อมของครอบครัวที่เป็นเช่นนี้นะคะเขาจึงตัดสินใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คนรักของเขาต้องทุกข์ทรมานเช่นนี้อย่างน้อยก็ต้องไม่ให้ถูกใครรังแกค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงในฮาเลมเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นจักรพรรดิที่อุทิศตนเพื่อเรื่องนี้เช่นเดียวกันคือเรื่องของครอบครัวนะคะหยวนฉินในวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยก็เป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดแล้วก็ได้รับเหล้าพิษจากอี้เหวินไทจนได้ค่ะแค่หนึ่งถ้วยเท่านั้นนะคะส่วนหลังจากที่หยวนฉินน่ะเสียสิ้นพระชนไปแล้วนะคะจักรพรรดินีอี้เหวินนะคะอินอิงก็เลือกวิธีการตายแบบเดียวกันคือตายตาม ตายตามสามีไปนะคะแล้วในที่สุดทั้งสองก็ถูกฝังไว้ด้วยกันในสุสานค่ะก็ถึงแม้ว่านะคะหยวนฉินเนี่ยจะไม่ใช่จักรพรรดิที่โดดเด่นอะไรแต่ว่าในเรื่องของความรักแล้วเขาก็ยังถูกบันทึกไว้แล้วก็ ให้ลูกหลานได้เห็นกันนะคะว่าท่านน่ะมีมีคนเดียวจริงๆค่ะอืม ไปแล้วนะคะสำหรับท่านหยวนฉินต่อมานะคะหยางเจี้ยนค่ะหยางเจี้ยนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะเพราะพวกเราก็จะได้ดูละครหลายเรื่องค่ะกับจักรพรรดินีนะคะตูกูเจียลั่วค่ะก็ตูกูเจียลั่วกับหยางเจี้ยนนะคะมีละครแน่นอนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามดูกันค่ะยุคของหยางเจี้ยนน่ะเป็นยุคที่ไม่สงบนะคะหยางเจี้ยนนี่คืออยู่ในราชวงศ์ซุยซุยนะคะก็ในเวลานั้นก็คือหยางเจี้ยนเป็นคนที่มีความสามารถมากพอไปไหนก็มีออร่าของความมีความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นถึงความ มีคนใหญ่คนโตนะคะเห็นถึงศักยภาพของหยางเจี้ยนแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะยกลูกสาวของเขาให้แต่งงานด้วยซึ่งตระกูลตูกูนะคะก็ลูกสาวก็ชื่อว่าตูกูเจียลั่วนั่นเองค่ะซึ่งในเวลานั้นหยางเจี้ยนนะคะผู้ชายอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ทางด้านตูกูเจียลั่วก็อายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่าเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าทั้งสองคนนี้เจอแล้วปิ๊งกันนะคะรักกันมากๆเลยค่ะก็ทำให้หยางเจี้ยนก็ริเริ่มที่จะแบบตั้งใจแล้วก็สาบานว่าเขาอ่ะจะไม่ตั้งผู้หญิงคนไหนเป็นสนมเลยแล้วก็จะไม่ยอมมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นเลยนะคะเขาจะมีคนเดียวค่ะมีตูกูเจียลั่วอยู่คนเดียวนะคะซึ่งในหนังสือของสุยชื่อว่าหนังสือสุยมีการบันทึกไว้ว่าหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันเนี่ยชีวิตแต่งงานของหยางเจี้ยนแล้วก็ตูกูเจียลั่วมีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะว่าทั้งคู่มีรสนิยมที่ดีแล้วก็คล้ายๆกันค่ะแล้วก็ทั้งคู่ก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชีวิตมีความสุขกับ กับณตรงนั้นมากๆเลยแล้วหลังหลังจากที่หยางเจี้ยนนะคะได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยเขาก็ยกนะคะแต่งตั้งให้ตูกูเจียลั่วขึ้นเป็นจักรพรรดินีทันทีเลยค่ะซึ่งจักรพรรดินีก็เป็นผู้ที่จัดการสิ่งต่างๆในวังหลังแล้วก็ดูแลหยางเจี้ยนเป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้นางก็ยังเก่งทางด้านเรื่องบทกวีด้วยแล้วก็มีความสุภาพเรียบร้อยนะคะเป็นที่โดดเด่นเพราะฉะนั้นก็คือนางก็จะมีการแบบแต่งโครงกรไว้มากมายเรียกว่าเป็นวรรณกรรมนะคะ ส่งผ่านมาให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้กันด้วยสำหรับจักรพรรดินีตูกูเจียลั่วนี้นะคะ ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่ใจดีเป็นผู้ที่มีความรักความอบอุ่นแล้วก็เป็นผู้ที่ฉลาดมากเลยค่ะแล้วจริงๆแล้วนางอ่านหนังสือได้ตั้งแต่นางยังเป็นเด็กเลยนะคะทำให้นางมีมุมมองที่แตกต่างกันไปจากผู้หญิงสมัยก่อนในวัยเดียวกันมากๆเลยค่ะซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้หยางเจี้ยนนะคะก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากจักรพรรดินีของเขามากๆแล้วก็ความรู้สึกที่ลึกซึ้งของทั้งคู่นะคะก็มีให้กันมากขึ้นมากขึ้นตามระยะเวลาที่พวกเขาได้ของคู่กันนะคะซึ่งตระกูลตูกูนะตอนนั้นก็คือทำให้หยางเจี้ยนเนี่ยประดุจดั่งพยัคฆ์เลยนะคะคือมีความมั่นคงในบัลลังก์มากๆเลยไม่เพียงแต่เงินทองและความสะดวกสบายแต่ว่าเรื่องของการทหารนะคะกองทัพก็แบบโอ้โหแน่นปึกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเงินทองแล้วก็อำนาจมาอยู่หนุนหยางเจี้ยนสุดๆเลยนะคะ แล้วก็พระนางเนี่ยจะมีความโรแมนติกมากเลย คือหลังจากที่พระสวามีออกไปว่างานราชการเนี่ยท่านนะคะก็จะมานั่งอ่านหนังสือรออยู่ที่ศาลาด้านใน คือกะว่าพอพอฮ่องเต้นะคะ พอพระสวามีเปิดตูประตูวังกลับมาเนี่ยก็คือจะได้เจอท่านก่อนนะคะ แล้วก็ท่านก็จะทักว่าฮ่องเต้วันนี้ท่านทำงานหนักไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งซึ่งมีบันทึกเขียนไว้ว่าทุกวันเลย แล้วนอกจากนี้หยางเจี้ยนนะคะ ท่านก็จะเข้าไปจับมือของจักรพรรดินีทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จูงกันค่ะ เดินกันกลับไปยังในวังนะคะ เดินเข้าไปในวังของพวกท่านนะคะ โอ้โห ฟังแล้วซึ้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พวกท่านก็จะทานอาหาร อย่างเช่นอาหารกลางวันเนี่ยต้อง ต้องทานด้วยกันแน่นอน แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อเบาๆนะคะ มาหัวข้อทั่วๆไปค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งสองท่านจะเป็นจักรพรรดิแล้วก็จักรพรรดินีนะคะ แต่ว่าใช้ชีวิตเวลาที่เป็นคู่รักอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาเลยค่ะ โอ้ น่ารักนะคะ พอได้อ่านเรื่องราวแบบนี้พวกเราก็ยิ้มค่ะ และแม้ว่านะคะพระสวามีอยากได้คำแนะนำหรือว่าเรื่องราวใดๆที่เกี่ยวกับความคิดเห็นเนี่ยจักรพรรดินีนะคะ ตูกัวจีลั่วก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ให้แนวคิดดีๆได้ เพราะฉะนั้นนะคะพระสวามีเนี่ยจักรวะ จักรพรรดิเหวินแห่งสุยเนี่ยก็คือชอบพูดคุยกับภรรยามากๆเลยนะคะ โอ้ น่ารักจริงๆเลยค่ะก็ในบันทึกประวัติศาสตร์นะคะ ได้บันทึกไว้ว่าท่านจักรพรรดินีนะคะ ตูกูเจียลั่วเนี่ยช่างเป็นคนที่สุภาพมากๆเลยนะคะ ก็สรุปนะคะว่าท่านหยางเจี้ยนนะคะจักรพรรดิแห่งสุยเนี่ยแต่งงานตอนอายุสิบเจ็ดปี ส่วนผู้หญิงนะคะท่านจักรพรรดินีตูกูเจียลั่วก็คือแต่งงานตอนอายุสิบสี่ปีแล้วก็ท่านเสียชีวิตตอนอายุห้าสิบปีค่ะก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันสามสิบหกปีนะคะกับหยางเจี้ยนนั่นเองค่ะแล้วนะคะถึงแม้ว่าท่าน จักรพรรดินีจะจากไปแล้วเนี่ยแต่ว่าหยางเจี้ยนก็ก็คือเศร้าอยู่นะคะคนที่มีชีวิตอยู่ก็จะเศร้าแล้วก็คอยคิดถึง แต่อดีตที่ได้อยู่กับพระชายานะคะที่ได้อยู่กับจักรพรรดินีตูกูค่ะเจียลั่วนะคะเขาก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากตรงนั้นไปได้ค่ะและอีกสองปีถัดไปเท่านั้นนะคะหลังจากที่จักรพรรดินีตูกูเจียลั่วสิ้นพระชนไปแล้วจักรพรรดิหยางเจี้ยนแห่งสุยค่ะก็สิ้นพระชนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คำขอร้องเดียวของท่านก่อนที่จะสิ้นพระชนก็คือขอให้ท่านเนี่ยร่างร่างของท่านได้ฝังไว้กับ พระชายานะคะคือจักรพรรดินีตูกูเจียลั่วค่ะแล้วทุกท่านนะคะอำมาตย์ทุกคนแล้วก็ลูกหลานก็ฝังไว้จริงๆค่ะในที่สุดทั้งสองก็ไม่แยกจากกันอีกแล้วนะคะโอ้โหฟังแล้วซึ้งเนาะเอาละค่ะท่านที่สามนะคะก็คือ จักรพรรดิหมิงเสี่ยวจงจู่ยู่ฝานค่ะ หรือว่าออกเสียงใหม่จากยู่เป็นอี้ก็ได้นะคะ ก็คือจักรพรรดิหมิงเสี่ยวจงจู่อี้ฝานนั่นเอง ก็ท่านจู่ยู่ฝานเนี่ยก็มีชีวิตที่เป็นหลุมเป็นบ่อเช่นเดียวกันนะคะ ก็ ด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะว่า <laughs> ทำไมถึงทำให้ต่อมานะคะ ท่านเป็นฮ่องเต้ที่มีความรักเดียวใจเดียวนะคะ ก็คือจักรพรรดิเนี่ยองค์ก่อนเสด็จพ่อของท่านนะคะ จักรพรรดิหมิงเซียนจงจู่เจี้ยนเฉิน แล้วก็ท่านแม่ของเขาก็คือจักรพรรดินีเสี่ยวมู่จีนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ต้องเริ่มต้นเท้าความจากเรื่องราวของครอบครัวนี้แหละค่ะ ก็คือของเสด็จพ่อของท่านนะคะ จู่ยู่ฝานจู่เจี้ยนเฉินคือท่านเป็นกษัตริย์มาหลายปีแต่ว่าก็ไม่มีทายาทเลยค่ะ เพราะว่านางสนมของท่านนะคะ โอ้โห เสร็จ เสร็จโดนวางยาพิษทุกคนเลยที่ที่แบบหลังจากที่มีมีภารกิจนะคะ <laughs> เสร็จกิจกับท่านแล้วอ่ะก็จะมีคนที่ชื่อว่าหวานหวานกุ้ยเฟยค่ะ ก็จะคอยส่งคนไปวางยาพิษนะคะ ให้ผู้หญิงคนอื่นๆ คือเสียหมดแล้วก็ถ้าใครถ้ารู้ว่าใครตั้งครรภ์หรือใครที่ไป ปฏิบัติฮ่องเต้มานะคะ นางก็จะจัดการให้ยาไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยฮ่องเต้ก็เลยแบบเออก็ก็รู้แหละ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตระกูลว่านก็ใหญ่อยู่นะคะ แต่ก็มีวันหนึ่งค่ะ ตอนที่ท่านก็ไปเดินเล่นเดินเล่นอยู่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ได้ไปพบกับนี่แหละ <laughs> ผู้หญิงตระกูลจีคนหนึ่งค่ะจีหรือจือนี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นจริงๆแล้วอ่ะนางเป็นผู้ที่มีความสามารถทางวรรณกรรมที่น่าทึ่งมาก แล้วนางก็เลยถูกส่งไปอยู่ที่ศาลาหวนหยวน แล้วพอดีฮ่องเต้อะค่ะ ฮ่องเต้มาเดินเล่นแถวนั้นนะคะ เห็นแล้วชอบค่ะ เห็นแล้วชอบก็เลยแบบเออได้กันเลยอ่ะคืนนั้นนะคะ พอได้กันแล้วนะคะ ก็คือช่วงที่ได้กันก็หลบสายตาของหวานกุ้ยเฟยได้ค่ะ ของว่านกุ้ยเฟยได้ แต่หลังจากที่เกิดมีอาการตั้งครรภ์แล้วนะคะ หวานกุ้ยเฟยก็รู้สึกเริ่มสงสัยแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีคนช่วยไว้ ช่วยในที่นี้หมายความว่าก็คือบอกว่าเนี่ยแม่นางจือฉือเนี่ยมีโรคประหลาด เออ มีโรคประหลาด แต่จริงๆแล้วก็คืออาการของการตั้งครรภ์นั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะ สนมผู้ดุร้ายอย่างไอ้ว่านกุ้ยเฟยเนี่ยก็เลยบอกว่า ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ท้องเนี่ย แต่ข้าก็ไม่มีทางที่จะปล่อยให้เจ้าได้โอกาสที่จะมาแย่งฮ่องเต้ของข้าหรอกเอานางไปไว้ที่วังเย็นนะคะ ไปไว้ในที่ที่มีความหนาวเย็นค่ะ นี่คือคำสั่งของพระสนมผู้ดุร้ายนะคะ วานกุยเฟย โอ้โห นี่ขนาดไม่รู้ว่าท้องนะคะ มันก็เลยการแบบว่า นางอ่ะต้องไปคลอดลูกนะคะไปคลอด จูยี่ฝานหรือว่าจูยู่ฝานนี่แหละค่ะในที่ที่แบบยากลำบากมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกชายในสถานที่ที่มีโภชนาการคืออาหารการกินที่ไม่เพียงพอค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพอทางตระกูลรู้แล้วก็รู้ว่าโอ้มีลูกรอดออกมาได้นะคะก็พาออกมาเลยค่ะแล้วก็ดูแลนะคะจูยู่ฝานบุตรชายอย่างดีเลยก็เลยทำให้ทั้งสองคนรอดชีวิตนะคะก็คือท่านแม่นะคะจือฉือแล้วก็ลูกชายนะคะซึ่งต่อมาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินี่แหละค่ะท่านจูยู่ฝานจูยู่ฝานนะคะ แล้วตอนที่จูยู่ฝานอายุได้หกขวบเนี่ยท่านพ่อค่ะจูเจี้ยนเฉินก็คือถอนหายใจในพระราชวังเลยนะคะแล้วก็บ่นกับขันทีคนสนิทว่าเนี่ยข้าเสียใจจังเลยข้าก็แก่มากแล้วข้ายังไม่มีทายาทคือเขาก็ลืมไปนะคะว่ามีทายาทขันทีเก่าแก่ที่อยู่ด้วยกันมานี่แหละค่ะก็เลยบอกกับท่านว่าท่านน่ะมีลูกชายแล้วนะทีนี้ค่ะท่านจูเจี้ยนเฉินก็ถามด้วยความประหลาดใจว่าท่านรู้ได้อย่างไรว่าว่าเป็นลูกชายนะคะก็หลังจากนั้นขันทีก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องราวที่ทางว่านกุ้ยเฟยเป็นผู้ที่ปิดบังเอาไว้นะคะหลังจากนั้นก็คือเสด็จพ่อนี่แหละค่ะได้มีโอกาสที่ได้พบลูกนะคะพบหน้าลูกชายเป็นครั้งแรกก็คือตอนที่ลูกชายอายุได้หกขวบนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจูยู่ฝานเนี่ยได้เห็นพ่อของเขาในใบหน้าที่เหี่ยวเฉาเลยค่ะคือพ่อแก่มากๆแล้วนะคะหลังจากนั้นจูยู่ฝานก็คือเป็นช้อยส์เดียวเป็นตัวเลือกเดียวที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยตรงจากจักรพรรดินีโจค่ะดังนั้นนะคะจึงหลีกเลี่ยงมือที่แบบมือร้ายไวร้ายอย่าง ว่านกุ้ยเฟยไปได้นะคะซึ่งว่านกุ้ยเฟยก็ก็เสียชีวิตไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วเช่นกันนะคะมัวแต่ไปรังแกคนอื่นอยู่ค่ะโอ้ชีวิตของของท่านนี่เหมือนเหมือนหนังเลยนะคะเหมือนละครเลยค่ะด้วยประสบการณ์การโตเช่นนี้นะคะท่านจูเย่ฝานก็ไม่ต้องการให้ให้บรรดาลูกหลานแล้วก็แม่ของเด็กๆก็คือบรรดาเมียเมีย ถ้าเขาต้องมีเนี่ยทำซ้ำข้อผิดพลาดเดียวกันก็คือถูกรังแกถูกฆ่าถูกวางยาอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลยตั้งใจว่าเขาก็จะมีผู้หญิงคนเดียวที่เขาจะต้องปกป้องไปตลอดชีวิตของเขาค่ะซึ่งผู้หญิงผู้โชคดีคนนั้นนะคะก็คือลูกสาวของตระกูลจางนั่นเองนะคะจางหลวนแห่งตระกูลจางค่ะโอ้โหเป็นผู้ที่เป็นตระกูลบัณฑิตนะคะแล้วก็ทั้งคู่รักกันจริงๆค่ะรักกันแบบ สนิทกันแบบญาติเลยนะคะ แล้วเขาก็กลายเป็นจักรพรรดิในภายหลัง แล้วก็แต่งตั้งให้นางนะคะ จางหลวนขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีจางค่ะ ก็ในรัฐสมัยของพระองค์นะคะ ไม่ว่าจะมีกี่คนที่จะแนะนำมาแล้วก็แหมยัดเยียดสนมให้มาลูกสาวให้มานะคะ ก็จักรพรรดิจูยู่ฝานนะคะ ก็ไม่ไม่มีการสั่นคลอนทางด้านจิตใจเลย คือเขารักมั่นคงอยู่กับจักรพรรดินีจางหลวนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อายุน้อยมากก็ต้องสิ้นพระชนม์ไปซะแล้วค่ะ สำหรับจูหยฝานนะคะ มีอายุได้เพียงแค่ สามสิบห้า ปีเท่านั้น แต่ว่าความรักนะคะ ที่ท่านมีต่อจักรพรรดินีจางก็คือมีมีภรรยาเพียงแค่คนเดียวเป็นอย่างเนี้ยคือถูกบันทึกไว้ให้ชาวโลกนะคะ คือให้รุ่นหลังได้รู้จักกันค่ะ ให้มีเรื่องนะคะ ได้กล่าวขานกันถึงอดีตนะคะ อดีตฮ่องเต้ในทางประวัติศาสตร์ของประเทศจีนที่ปกติแล้วพอพูดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆนะคะ พวกเราก็จะต้องถอนหายใจแล้วก็นึกถึงฮาเลมที่มีเป็นพันๆหญิงสาวเลยค่ะ แต่รักแท้หายากนะคะ แล้วก็ใจเดียวก็หายากยิ่งนักสำหรับ สำหรับฮ่องเต้ของประเทศจีนนะคะ ก็ฮ่องเต้ทั้งสามพระองค์ก็อายุสั้นหมดเลยเนาะ คือ คืออยู่ไม่ถึงช่วงปลายของช่วงอายุนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคือไม่ยอมรับลูกสาวของตระกูลใหญ่ๆ ขุนนางใหญ่ๆเข้ามาก็เลยถูกกำจัดไปเร็วหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ และนี่ทั้งก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ